สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับก็คลิปนี้ผมจะมาบอกว่าการที่แท่งเทียนเขาขึ้นติดกัน 3 แท่งนะครับผมว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะครับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ 8 ของโลกนะครับผมเราไปดูช็อตเมื่อวานกันนะครับอันนี้ time frame 30 นาทีเมื่อวานนะครับเราจะเห็นว่าเขาเล่นกันอยู่ในกรอบนี้นะครับแล้วก็เบรกแนวต้านตรงนี้ขึ้นมาได้นะครับหลังจากนั้นนะครับนี่ครับแท่งที่1นะครับ2 3 เข้าเบรกปลายไส้นะครับ stop loss ปลายไส้ตรงนี้นะครับ stop loss เราจะสั้นมากนะครับถ้าเราโดนก็ไม่ถึง 1% นะครับผมแต่ว่าทางด้านซ้ายมือนะครับจะเห็นว่ามี clean range นะครับก็มีโอกาสที่เขาจะ impulse ขึ้นไปอีกนะครับตรงนี้นะครับผมเห็นอาจารย์เขาบอกว่าแท่งเทียนระดับ time frame 30 นาทีนะครับเขาค่อยๆมี body ที่ใหญ่ขึ้นเห็นไหมครับนี่นะครับ body เขานะครับ ซึ่งหมายความว่ามีแรงซื้อเข้ามาเยอะนะครับทำให้จังหวะนี้เป็นจังหวะ impulse นั่นเองนะครับ อันนี้คือจังหวะแรกนะครับของเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจังหวะถัดมานะครับ นี่นะครับแท่งที่1นะครับ2 3 จังหวะนี้เขาลากขึ้นไปต่อนะครับ แต่ว่าจังหวะนี้เราจะมาเล่นบริเวณแนวต้านเนี่ยก็ค่อนข้างเสี่ยงนะครับ stop loss ก็เหมือนเดิมนะครับปลายไส้ทางด้านล่างนะครับ200 จุด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดู time frame ใหญ่ด้วยนะครับ ว่าเขาไปในทิศทางขึ้นหรือเปล่านะครับแล้วจังหวะนี้ก็มีข่าว unemployment claim นะครับเขาก็ลากขึ้นมาต่อนะครับ อันนี้ 2 ครั้งแล้วนะครับ เมื่อวานนะครับ เรามาดูช็อตที่ 3 กันนะครับ ช็อตที่ 3 คือจังหวะที่หลังจากข่าวเล่นไปนะครับ อันนี้อาจารย์เขาไม่ได้โพสต์ในโซเชียลนะครับ นี่ครับ time frame 15 นาทีนะครับเขาอธิบายไว้ว่าแท่งนี้นะครับเขาขึ้นมาทำ high เห็นไหมครับทำ high สูงกว่าทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ย่อตัวลงมานะครับ มี clean range นะครับ เห็นไหมครับ ลงแรงๆ โดยที่ไม่ได้สร้างแนวต้านไว้นะครับ หลังจากนั้นเขามาเข้าจังหวะเบรกปลายไส้ตรงนี้นะครับ stop loss ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ 200 จุดนะครับ แต่ช็อตนี้นะครับอยากให้ดู time frame 30 นาทีประกอบนะครับ ถ้าเราไปดูใน time frame 30 นาทีนะครับ จะเห็นว่าจังหวะก่อนที่เขาจะเข้าเบรกตรงนี้ครับ 30 นาทีเขาสร้างแนวรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แท่งนี้เขาเบรกออกจากกรอบไปใช่ไหมครับ แท่ง bearish แท่งแดงแท่งถัดมานะครับเขาก็เบรกกลับมาอยู่ในกรอบนะครับ แล้วแท่ง 30 นาทีแท่งถัดมานะครับเขาก็เบรกออกจากกรอบไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ต่อมาจังหวะนี้เขาก็เลยเข้าเบรกตรงนี้นะครับ stop loss ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะเข้าจังหวะแบบนี้นะครับ เป้าที่เราออกได้ก็อาจจะเป็นบริเวณนี้นะครับ 400 จุดนะครับ ส่วนวันนี้ทองก็วิ่งมาแล้วนะครับ แล้วจังหวะนี้พี่เห็นอะไรไหมครับ time frame 30 นาทีนะครับ เขียว 3 แท่งไหมครับ แล้วผมก็เข้าเบรกตรงนี้นะครับ จังหวะนี้ก็บวกมา 150 จุดนะครับ ผมก็ปิดทำกำไรไปนะครับ ตอนแรกก็กะจะถือให้ถึงเป้าบริเวณนี้นะครับ แต่ผมมองว่าค่อนข้างไล่ราคานะครับ ถ้าเราดูใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่าเขาไม่ได้พักตัวแบบนี้นะครับ ถ้าเขาพักตัวแบบนี้นะครับ เราอาจจะถือต่อได้นะครับ แต่ว่าจังหวะนี้ 4 ชั่วโมงเขาเล่นมาแล้วนะครับ เมื่อช่วง Asian session นะครับ จังหวะนี้ผมก็เลยรีบเข้ารีบออกนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้พักตัวแบบนี้ ก็มีโอกาสที่เขาจะย่อตัวลงได้นั่นเองนะครับ สรุปง่ายๆก็คือเขาไม่ได้สะสมพลังก่อนที่จะวิ่งขึ้นไปต่อนะครับ เสียดายเหมือนกันนะครับ 300 กว่าจุดเก็บมาครึ่งเดียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณครับ